น้องอะครับ แล้วเราก็ อืม ก็เราก็รู้สึกว่า เราก็อยู่ด้วยกันมาทุกวัน อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้ววันนี้วันหนึ่งมัน มันกะทันหันมาก ก็ทำใจอยู่ อยู่ สอง วัน วันนี้ก็เลยแบบว่า พยายามเข้มแข็งที่สุดแล้วครับ ที่จะมา มาส่งน้องนะครับ เพราะว่าเขาคือความสดใสของพวกเรา เขาคือรอยยิ้มของพวกเรา ไม่ว่าจะเจอตอนไหนก็แล้วแต่ อะไรอย่างเงี้ยครับ มัน มันมีแต่ความ ความรู้สึกสนุก ความรู้สึกแบบบันเทิง หาพวกเราตลอด ไม่เคยมีเรื่องทุกข์มาบอก ไม่เคยมีเรื่องเศร้ามาบอก เป็นคนที่มี energy ที่แบบมีพลังตลอดเวลา ทุกครั้งที่เราได้ร่วมงานกัน มันก็ มันมีความสุขมากอะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้มันก็แบบ มันกะทันหันมากสำหรับพวกเรา เราก็รู้สึกว่าทำใจยากเหมือนกัน ที่ ที่วันนี้ต้องมาส่งน้อง ซึ่งแบบไม่น่าเชื่อว่ามันจะ มันจะเกิดขึ้นนะครับ
ใช่
ครับ
พี่เชาอะครับ
ก็กับโกนี่คือตั้งแต่วันแรกที่น้องมาเป็นดีเจก็จะมาอยู่ที่ อี เอฟ เอ็ม ก่อน ก่อนที่ไปที่ Green Wave ก็อยู่กับพี่ชาวพี่โป้ง แล้วก็เหมือนกับเฮีย ผมชอบเฮียมากเลยเฮียคือไอดอลของผมนะ ผมจะผมจะจัดรายการให้ดีเหมือนเฮียเลย ทุกครั้งตอนนี้เสียงมันก็ยังก้องอยู่ในหัวว่า ครับเฮียคำนี้โกพูดบ่อยมาก ทุกครั้งที่เวลาเจอกันตั้งแต่ day one วันแรก แล้วก็เห็นพัฒนาการของน้องว่า น้องเป็นคนที่เก่ง แล้วน้องเป็นคนที่เรียนรู้ได้เร็ว แล้วก็มีมีความสามารถในการทำงาน แล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆ จนจนทุกคนเห็นพัฒนาการของโก แล้วก็ยอมรับว่าโกคืออีกหนึ่งดีเจที่เป็นกำลังของ A-Time ของเรา หลังจากที่จัดที่ อี เอฟ เอ็ม เสร็จก็ขาดคนที่ Green Wave น้องโกก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ถูกถูกวางไว้ว่า เป็นคนที่จัดรายการแล้วอารมณ์ดีอยู่เป็นเพื่อนคนฟังได้สนุกตลอดเวลา แม้ว่าเขาจะมีเรื่องทุกข์มาขนาดไหน พอ ห้า สี่ สาม สอง เปิดไมค์ปั๊บ โกจะเป็นอีกคนนึง แล้วก็จะให้ความสุขกับทุกคนได้ตลอดเวลา ทุกคนมีรอยยิ้ม ทุกคนบอกว่าโกคือกาแฟยามเช้าของพวกเขา วันสุดท้าย ผมก็ได้เจอเจอน้องเพราะว่าจัดรายการเวลาเดียวกันคือ แปดโมงถึง สิบโมง วันนั้น พักเบรกก็โกยังถามว่าเฮียปีใหม่ มีของขวัญอะไรให้ที่บ้านหรือยัง เฮียก็เลยถามว่าโกมีอะไรบอกว่า ผมมีวุ้นเฮียวุ้นมะม่วงของแม่ผมอร่อยมาก มีสองปอนด์กับสามปอนด์เฮียเอาแบบไหนเฮียบอกเฮียเอาสามปอนด์สามก้อน มันก็บอกครับเฮีย หลังจากนั้นโกเข้าไปจัดรายการวันนั้น ไม่มีสัญญาณอะไรบอกเลยว่าโกมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นในชีวิตเขา หลังจากที่ จัดรายการเสร็จผมก็จะเดินไปบอกว่าโอเคนะโกเฮียสั่งสามก้อน โกไม่อยู่แล้ว โกออกจากห้องจัดไปแล้วไวมากแล้วเราผมก็เลย ก็เลยรู้สึกว่า วันนั้นน่ะ มันมีแบบ สัญญาณที่โกเขาเดินเข้าเดินออกห้องจัดรายการอยู่ประมาณ สองสาม ครั้ง ผมก็เลยแบบเอ๊ะโกท้องเสียหรือว่าเป็นอะไรหรือเปล่าก็เลยไปถามปุ้มก็เลยบอกอาจารย์ไปถามปุ้มที่เป็นโครโปรแกรมอยู่หน้าคืนเขาบอกว่าน้องโกไปแล้ว น้องโกออกไปแล้วแล้วผมก็โทรหาน้องก็ไม่รับ แล้วก็มารู้ข่าวว่า ตอนเย็นก็รู้พร้อมกันทุกคนก็รู้สึกช็อกแล้วก็ตกใจแล้วก็
ใช่
เหตุการณ์นี้มันไม่น่าเกิดขึ้น ยังไงก็โกเป็นที่รักของพวกเราทุกคนชาวเอไทม์ มีความสามารถเป็นคนเก่ง พี่เชื่อว่าน้องคง ไปสู่ภพภูมิที่ดีแล้วก็ ไปเป็นดีเจ ไปจัดให้คนบนฟ้าฟังแล้วกันน้องพี่เชื่อเป็นอย่างนั้นครับ
พี่เชาอยู่วันเหตุการณ์วันวันที่เกิดเหตุเลยใช่ไหมคะ
ก็คืออยู่
เจอตอนช่วงเช้า
เจอตอนเช้า
จุดตอนเช้ามีพี่เชามีพี่พุทธแล้วก็มีโกเพราะว่าจะจัดเก้าสิบสี่กับ Green Wave เนี่ยเวลาเดียวกันก็คือแปดโมงสิบโมงหลังจากโกจัดเสร็จก็จะเป็นพี่เป้
ซึ่งปกติก็คือจะเจอกันแล้วก็จะแจมกันจะคุยกันอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนั้นก็ประหลาดใจเหมือนกันว่าทำไมรีบกลับอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อือ ๆ ๆ
ก็พี่เชาก็ยังชะโงกหน้ามาอยู่เลยแล้วผมก็แบบว่าเออทำไมอยู่ๆโกก็รีบรีบออกไปอะไรอย่างเงี้ยครับก็เราก็ก็ไม่ได้คิดอะไรก็คงเอ๊ะหรือว่ามีงานหรืออะไรก็ก็ไม่คิดว่าจะเป็นเหตุการณ์แบบนี้
ใช่
แต่วันนั้นคือพี่โกไม่ได้มีอาการเครียดหรือว่ามีเรื่องราวมาปรึกษา
ไม่มีท่าทางเครียด
ก่อนหน้านั้นไม่มีเลยครับเพราะก่อนหน้านั้นเราเจอกันแล้วแบบทุกอย่างเวลาเราเราคุยกันในในในการทำงาน
เรา
มันคือปกติมากๆแล้วเนี่ยเขาตื่นเต้นมากๆที่ที่เรากำลังจะมีคอนเสิร์ตเอ่อ
ใช่ อืม
แล้วเขาจะไปเป็นพิธีกรกับคู่กับผมดูโอโกเป้คือเรากำลังจะเจอกันในวันสามธันวาคมอะไรเงี้ย
อืม
เขาคือกำลังหลักของ Green Wave แล้วอะตอนนี้เอาง่ายๆนะ
อืมแล้วเราก็เขาเขาตื่นเต้นมากที่เขาบอกเฮ้ยพี่เราจะได้ทำคอนเสิร์ตด้วยกันเว้ยส่งท้ายปีอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็รอวันนี้มานานมากแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่ามันติดโควิดติดอะไรกันมาอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นแบบเนี่ยมันคืออีกสิ่งหนึ่งที่เขากำลังจะอยากจะทำมากๆก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นก่อนอืม
พี่ออเอ่อพี่พุทธล่ะคะ
วันนั้นจัดรายการด้วย
เอ่อวันศุกร์ผมผมลาครับ แต่ว่าวันพฤหัสก็คือผมอะกับโกอะจะเจอกันทุกวันพฤหัสวันวันศุกร์อะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วครับ
อ่าใช่ใช่ใช่เพราะว่า
จอดรถพร้อมกันขึ้นลิฟต์พร้อมกัน หรือว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เราจัดรายการพร้อมกันแต่ว่าขึ้นข้างๆกันเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกพฤหัสศุกร์ผมจะเจอเขาตลอด แล้วก็โกเป็นเพื่อนที่เราโตมากับการเข้ามาอยู่ที่ A-Time เนี่ยพร้อมๆใกล้ๆกันแล้วเราก็เห็นเพื่อนของเราคนเนี้ยเป็น เป็นเพื่อนที่อารมณ์ดีมากผมไม่เคยเห็นโกเขาโกรธอะไรเลยอ่ะเขา
อืมจริง
เขาเป็นเขาเป็นคนที่มีความสุขมากเขาเจอผมทุกครั้งก็จะโย่พุทธวันนี้เป็นไงวะอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะทัก ผมอย่างเงี้ยตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ วันที่ทราบข่าว ผมก็ ผมก็ช็อกมากและคนแรกที่ผมนึกถึงเลยก็คือพี่เป้วิศวะเพราะว่าพี่เป้วิศวะนี่ก็ถือว่าสนิทกับโกมากผมว่าเฮ้ยพี่เป้พี่เป้จะรู้ข่าวหรือยังแล้วพี่เป้จะเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับแล้วก็เอ่อ ช็อกครับ
อืม
ในในวันนั้นบอกเลยว่าช็อกมากครับว่า เขา เขาไม่มีทรายเลยว่า เขาจะมี สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับสิ่งที่เราไม่คาดฝันอะไรเงี้ยครับเราเห็นแต่มุมที่เขามีความสุขเขาจัดรายการเสร็จกลางคืนผมยังเจอเขาในในการไลฟ์ TikTok คือเขาดูเป็น เขาดูเป็นดีเจที่แบบมีความสุขมากอ่ะบางทีเรานั่งดูโกไลฟ์ TikTok แล้วเรารู้สึกว่าเออทำไมชีวิตมันมันมีความสุขขนาดนี้อะไรเงี้ยครับผมไม่เคยเจอมุมที่เขาแบบ จะสามารถพาตัวเองไปอยู่ตรงจุดนั้นได้อะไรเงี้ยครับ แล้วก็ขอแสดงความเสียใจครับกับ ครอบครัวของของของโกด้วยครับ
อืม
ครับผม
พี่อ๋องอะคะของพี่อ๋องเองก็คือเจอกันตามคลื่นอยู่แล้ว
คือ สิ่งหนึ่ง ใช่ครับ ก็เจอกันกับโกทุกครั้งที่ไปจัดรายการอยู่แล้ว เพราะว่าเราจัดเวลาเดียวกัน อย่างเงี้ยครับ
อืม
มันเป็นเรื่องที่ทำใจยากมาก ๆ เลย เพราะว่า บรรยากาศทุกอย่างมันก็คือเหมือนเดิมอะ มันก็เห็นภาพอยู่ตลอดว่า เออ เราเคยเจอโกตรงนี้เปิดลิฟต์มาเราลงลิฟต์พร้อมกัน
อืมอืม
ล โจ โกเนี่ยจะเรียกอ๋องว่าเจ๊
อืม
มีเรื่องอะไรโกก็จะ "เจ๊ว่างไหมปรึกษาหน่อย" อย่างเงี้ย
อืมอืม
เรื่องงาน เรื่องอะไรก็ตามอะครับ ก็จะมีการพูดคุยกันอยู่ตลอด อะไรเงี้ย
อืม
เออ ก่อนหน้านี้เมื่อสักเดือนที่ผ่านมายังแบบ ยังโทรมาปรึกษาเรื่องอื่น ๆ อยู่เลยอะไรเงี้ยเออ
อืมอืม
เราก็ยังคุยกัน อะไรเงี้ยครับ ก็ยังรู้สึกว่า ลึก ๆ เราก็เสียใจว่า เออ ทำไมเราแบบไม่เคยได้รับรู้อีก พาร์ต หนึ่งของ ของชีวิตน้องเลยว่า เออน้องมีเรื่องที่มันแบบ
อืม
ทุกข์ทรมานใจอะไรหรือเปล่า อะไรเงี้ยทำไมถึงแบบ
อืม
ไม่ได้มีการแบบปรึกษาพวกเรา อะไรเงี้ยครับ
อืม
เออเราก็ยังรู้สึกเสียใจว่า
อืม
เออ ทำไมเราแบบเราไม่รู้อะไรเลย อะไรเงี้ยครับคือมันก็ทำใจยากแหละ
อืม
แล้วก็ ก็คาดหวัง แล้วก็อยากให้โกได้ไปอยู่ในที่ที่ ที่ดี ก็อยากให้โกได้ไปแบบ ไปดีไปสบาย อย่างเงี้ย ก็ไม่อยากให้ต้องมาห่วงต้องอะไรกับใครแล้ว เพราะว่า คือเราเองเราก็เสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด คือมันช็อกอะครับ
อืม
มัน มัน มันเป็นอีกหนึ่งคนที่เรียกว่าเป็นหนึ่งคนที่วนเวียนในชีวิตมาก ๆ เลย อะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้มันก็ ก็เสียใจ
อืม
อย่างดีเจเป้ต้องจัดรายการแทนด้วยใช่ไหมคะ
พี่เป้จัดฎีกา
ครับ
พี่เป้ต้องจัดแทน
ต้องจัดรายการแทนด้วย
โกใช่ไหมคะ
เอ่อ เมื่อเช้าเนี้ยคือพี่อ้อยนภาพรนะครับ เขาทำ ทำบันทึกเทป
อืม
จัดรายการแทนช่วงของพี่ ของ ของโกไป เสร็จแล้วผมก็จัดช่วงรับต่อตามปกติอยู่แล้วนะครับ
อืม
ก็มันก็ทำใจยากมากครับ เวลาเปิดไมค์ปุ๊บเนี่ย มัน เราจะพูดถึงเขาปุ๊บ มันก็พูดยากลำบากมาก มัน มันไปต่อไม่ไหวอะครับ ก็แม้กระทั่งข้อความที่ คุณผู้ฟังเขาส่งมาที่แบบว่าร่ำลาโก หรือแบบ
อืมอืม
พูดถึงโก อะไรอย่างเงี้ย มัน มันเยอะมากครับ เยอะอย่างที่ตั้งแต่ในชีวิตนี้กับการจัดรายการมาไม่เคยมี เอส เอ็ม เอส เยอะแบบนี้มาก่อน ที่มันแบบ จนแบบมัน Hang มันแบบ มันล่มอะไรเงี้ยครับตั้งแต่เมื่อเช้าอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยโกคนรักมึงนะเว้ย นี่คือมีแต่คนที่รักมึงอะไรเงี้ยเมื่อก่อนชอบพูดแบบ
ใช่
เหมือนตัดพ้อเล็กๆอะไรครับว่าเอ้ยมีแต่คนรักพี่นะไม่เห็นมีใครรักผมเลยอะไรเงี้ยวันนี้อยากให้ทุกคนได้รับรู้และอยากให้โกได้รับรู้ว่าเฮ้ยความรักที่ที่เขามีให้บางทีเขาอาจจะไม่ได้แสดงออกหรือมีข้อความใดๆมาแต่แต่เขามีอยู่ในใจทุกคนรักรักดีเจโกเราก็รู้สึกว่าผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยเหมือนกันที่ที่เอ็นดูน้องรักโกได้ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยครับหลังจากนี้ไปเราก็ คงอยู่ในใจตลอดไปครับสำหรับดีเจโกครับ
ตอนตอนเปิดเพลงอะค่ะมีเพลงไหนที่เรารู้สึกว่าเออเราอยากเปิดให้น้องเราไหมคะเพลง
อืม จริงๆวันวันนี้ครับเพลงแรกที่ผมเปิดไปก็คือไม่เคยของ twenty-five hour ครับครับแค่แค่เพลงนั้นผมก็ไปต่อยากแล้ว พอเปิดไมค์จะพูดปั๊บ ก็ไม่สามารถพูดต่อได้ครับก็เลยต่อไปด้วยเพลงของพี่เบิร์ด นะครับเล่าสู่กันฟังอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งจริงๆแล้ววันนี้ทั้งวันนะก็พยายามที่จะ เปิดเพลงเอ่อให้กับโก แล้วก็พยายามที่จะพูดถึงโกในความนี้ใน part สนุกด้วยนะครับเพราะว่าทุกคนก็จะรู้ว่าเวลาโกมาจัดรายการเนี่ยเขาก็จะมีความแอบมาสายมาไม่ทันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นแบบมันก็เป็นการหยอกล้อกันระหว่างคนฟังนะซึ่งเขาก็มีความสุขตรงนี้มากๆนะครับได้แซวโกได้จิกกัดโกแล้วโกก็จะแบบเป็นคนที่ โอ้เขาเขาหยอกคนฟังได้สนุกมากอะไรเงี้ยครับมันก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศซึ่งวันนี้ก็พยายามจะเอาสิ่งเหล่านั้นกลับมาให้คนฟังได้คิดถึงกันแบบนั้น
เพื่อนๆพี่ๆมีพูดคุยกันไหมคะว่าเราจะมีโปรเจกต์อะไรเพื่อโกไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ทุกคนในทีมงานมึนกันมากครับเพราะว่าเรากำลังจะมีคอนเสิร์ตวันที่สามนี้ครับซึ่งมันคือดูโอโกเป้แล้วจะยังไงต่ออะไรเงี้ยซึ่งตอนนี้ผมก็คิดว่า ผมจะไม่ให้ใครมาแทนโก ก็จะทำด้วยกัน บนเวทีแบบนี้ไปด้วยกัน ในวันที่สามครับ อืม
โอเคโอเคนะคะขอบคุณนะคะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
แล้วแล้วชิปก็คือว่ายังไม่มีใครมาแทนใช่ไหมคะ
ยังครับช่วยกันแทนก่อนแล้วก็เดี๋ยวชิปจริงๆยังยังไม่ยอม
แต่พี่เชาอยู่ด้วยเลยเนาะวันนั้นน่ะ
ใช่แล้วก็ โดยส่วนตัวแล้วพี่ก็ค่อนข้างสนิทกับน้องมาก ตั้งแต่อยู่ที่เอฟเขาก็ เขาก็บอกเฮียเป็นไอดอลผมก็มาคุมอยู่ที่มาบ้านผมมามานอนมากินมานอนก็ อยู่ด้วยกันแล้วก็เห็นความสามารถเขาเขาเป็นคนอารมณ์ดีเขาก็จะ อันไหนที่แบบ สิ่งไหนที่มันดีสำหรับในการจัดรายการเขาก็จะจำไปทำแล้วเขาก็จะพัฒนาตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆ ทุกวันนี้ก็ยังในคลื่นของพี่เชาก็ยังมีเสียงน้องโก อยู่ที่คลื่น ไปฟังเสียงโกได้ ยังมีอยู่ตลอดเวลา ออกไปประมาณเก้าโมงประมาณเก้าโมงห้าสิบนะ
กว่าแล้วพี่เป้เข้าไปตอนนั้นก็ จะสิบโมง
ใช่เพราะชาวหลุดออกมาจากตรงนั้นเนี่ยเก้าโมงห้าสิบห้าจัดรายการเสร็จก็เดินไปหาพี่เป้ ก็จะถามพี่เป้ว่าโกไปไหนก็ไม่ได้คุยกับพี่เป้ก็โบกโบกมือว่าเหมือนแบบโกไม่อยู่แล้ว เรื่องเครียดเนี่ย ไม่ อืมเรื่องทั่วไป ไม่เลยนะ ไม่มีเลย
ไม่มีใครไม่ไม่มีเลย ทุกอย่างอยู่ปกติทุกคนก็เลยช็อก
ถูกช็อกแล้วงงว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้น
ใช่
คุยกันตลอดเวลาเขาอยู่ด้วยกันแบบพี่กับน้อง
จริงกับเจ๊เขาเขาก็ค่อนข้างสนิทกันมาก
อืม ขอบคุณครับ
ขอภาพนิ่งไหมลูก